ได้เท่าไหร่ เฮ้ย 49,000 คุณผู้ชม โอ้โห แตกหนักมาก เฮ้ย คูณต่อเนื่องเลยอะ สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ วันนี้มีทุน 18,000 นะคุณผู้ชม อยากทำอะไรก็ จะทำตามใจฉันน่ะ คือเงินแน่นมาก มา เฮ้ย scatter 4 ตัวเข้า 5 ตัวเลย โอ้โห การซื้อ feature ที่ดีเนี่ยต้องเป็นอย่างนี้นะคุณผู้ชมนะ คือมันต้องเข้าเยอะๆแบบเนี้ย มาลุ้นกันอีกมา เขาบอกว่าเล่นพนัน แต่คือผมไม่ได้เล่นพนันนะคุณผู้ชมนะ นี่เป็นเกมนะ อย่าคิดมากนะ มันคือเกมครับคุณผู้ชม คูณเท่าไหร่ดี คูณเท่าไหร่ คูณเท่าไหร่ 12 มา ตัวคูณมา 12 แล้วคุณผู้ชม มาคูณกันหมุนฟรีกัน เอาดี เพิ่มมาอีก 12 มาลุ้นกันต่อเลยนะคุณผู้ชม อีกนิดเดียว มาการหมุนฟรี 4 ตัวคูณ 12 นะคุณผู้ชมนะ มาลุ้นกัน ให้เห็นจ่าๆเลยนะ มาลุ้นกันให้มันจบๆไปเลยนะ อ่ะ ได้เท่าไหร่ มา บวก 576 ไม่คูณต่ออะไรวะ มา 10 มาดิ เต็มหน้ากระดานเลย เมื่อกี้นี้แถวเรียงอ่ะ 12 คูณเท่าไหร่ได้ 288 ผมไม่รู้เหมือนกัน เฮ้ย ประทัดมาดิ 2,500 คุณผู้ชมดู รางวัลก้อนโต อาแปะให้อ่ะ อาแปะยิ้มดีใจมากเลยอ่ะ ลองลุ้นกันอีกทีนะคุณผู้ชมนะ ถ้าแปะไม่ยิ้มนี่คือแปะอะไรคุณผู้ชม ทำไมไม่มาวะ ทำไมไม่มา ทำไมไม่มา เนี่ยเหลือ3 free spin เนี่ย เอาดิ คูณ 12 เอา เคมา 792 แปะนอนมาครับคุณผู้ชม ได้เท่าไหร่ เฮ้ย 49,000 คุณผู้ชม โอ้โห แตกหนักมาก เฮ้ย คูณต่อเนื่องเลยอ่ะ คือ อะไรวะเนี่ย ไหนๆคุณผู้ชมลองดูนะ ผมตาฝาดไปหรือเปล่าวะ บวก 50,400 คุณผู้ชมดู คุณผู้ชมผมควรหยุดหรือควรเล่นต่อเนี่ย คือเหมือนเปิดเกมมาไม่นานก็คือ ผมได้รางวัลใหญ่แล้วนะ นี่ซื้อฟีเจอร์รอบแรกนะคุณผู้ชม 55,224 คุณผู้ชม เอาต่อไหมอ่ะ คุณผู้ชมว่าไงครับ ผมขอถามความเห็นหน่อย คุณผู้ชมจะตอบผมยังไงวะเนี่ย ยังไงก็อย่างที่บอกแหละ ไปต่อดีกว่า มาลุ้นกันต่อเลยคุณผู้ชม scatter เข้าแน่นอนครับ เพราะว่าผมซื้อ ไม่ต้องห่วง มันจะมาแค่4ตัวนี่หรอ มา8คูณ8ครับผม หมุนฟรี8ครับ ตัวคูณ8มาลุ้นกันอีกทีหนึ่งอุ้ยเกือบ คุณผู้ชมเกือบ ได้อยู่ ได้อยู่ อย่างนี้ก็ได้อยู่นะ อย่างนี้ก็ได้ คูณมา10เริ่มดีกว่าไหม เอาไงดี เกิดเป็นคนแม่ง ทำไมใจโลเลอย่างนี้วะ นั่นไง เกลือ เกลือครับ คุณผู้ชม เสียเงินทิ้ง มาซื้ออีก โอ้โห ให้มันได้อย่างนี้ดิ มาลุ้นกันอีกมา สำหรับใครที่ชมคลิปนี้ก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์นะครับ อย่าลืมนะคุณผู้ชมฝากด้วย อ่ะ 6 free spin บวกมา 1,500 แล้วคุณผู้ชม เอาคูณต่อดิ อ่ะแปะวายเข้า 3 ตัวเลยอ่ะ เอา 3,700 รางวัลใหญ่มาก เอมา เอวัง เอวังคือที่อะไรไม่รู้คุณผู้ชม ผมก็พูดไปงั้นนะ รางวัลก้อนโต 9,168 คุณผู้ชมดูนะ คือวันนี้ไม่ค่อยจะมีอารมณ์เล่นเกมเท่าไหร่ แต่คือแตกเยอะมาก เอาคุณต่อเนื่อง เอาคุณผู้ชมดูดิ เฮ้ย อยู่ดีๆก็แจกรางวัลใหญ่ซะงั้นอ่ะ โอ้โห รอบที่แล้วคือ ซื้อ free spin รอบแรกคือแบบ 40,000 กว่าคุณผู้ชม เอาดิ เหลือ2 free spin ทำไมรอบนี้ไม่แตกสัก 60,000 นะ แจกหน่อยเถอะ แปะยิ้มเข้าหน่อย ไม่ใช่ดิแปะนอน ได้รางวัลเท่าไหร่เนี่ย เอ้ย 12,000 คุณผู้ชมเอาบวกบวกรัวรัวรัว สุดปังมากเลยอ่ะ ดวงผมมันหยุดไม่ได้แล้วอ่ะ คือยังไงก็จะบวกอ่ะ อ่ะ scatter เข้าไหมอ่ะ มาเข้าอยู่แล้วเนี่ย เพราะผมซื้อทำไงได้ มาลุ้นตัวคูณกันผู้ชม อย่างที่บอกเลยครับ การลงทุนก็ต้องมีความเสี่ยง เอาคูณ20ไปเลยนะรอบเนี้ย เอ้ย อีกนิดเดียว motherfucker เหี้ย มาลุ้นตัวคูณกัน และก็มาลุ้น free spin กันเลยมา อันนี้ไม่ฟรีนะ เพราะว่าผมเป็นคนซื้อ ได้เท่าไหร่ scatter เข้าอีกไหม เข้าอีกดิ เข้าอีกดิ คูณมาอีกดิ เอาดิ ไม่มาครับคุณผู้ชม เกือบได้ตัวฟรีเพิ่ม เหลือ4 free spin แปะยิ้มเข้า ได้เท่าไหร่ รางวัลใหญ่ไหม 9,300 คุณผู้ชมดู คือสุดปังอ่ะ วันนี้ผมทำไมเป็นอย่างนี้เนี่ย ดวงแม่งแตกทีละหมื่นตลอดเลย ซื้อทีไรแตกหมื่นทุกที อย่างนี้มันก็น่าเล่นนะ เจมาครับผมมาลุ้นกันอีกทีหนึ่งเนาะ โอ้ยอหย่างวะ คูณ12 มาแตกอีกดี อยากได้ เขาเรียกว่าอะไรเนี่ย คางคกหรือเปล่า 3,096 อันนี้ได้น้อยมากเลย เพราะว่ารอบ2รอบที่แล้วอ่ะหมื่นขึ้นอ่ะคุณผู้ชม เอาเหลือ1อันสุดท้ายแล้วอ่ะ 1,600 อีกไหม มาอีก 2,800 คุณผู้ชม มันหยุดไม่ไหวจริงๆเลย สุดปังครับผม สุดจัดสุดจริงครับ ไม่ติงนางตังนิงนะจะบอกให้ ไม่ชักกระโปกดิงด้วย ซื้ออีกไหมคุณผู้ชม ซื้ออีกแน่นอนนะ ผมทุนมา 18,000 นะคุณผู้ชมนะ ตอนนี้อยู่ที่ 80,000 ละ ผมบอกเลยคือแบบโคตรเฮงอะยังไงก็มาลุ้นกันต่อแล้วกันนะคุณผู้ชม สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดแชร์กดไลค์ด้วยนะครับคุณผู้ชม ไม่กดหรอก free spin อ่ะ มาหมุนเล่นก่อนดีกว่า แปะยิ้มทุกวันนะครับ ช่วงนี้แปะยิ้ม เกมต่อไปเดี๋ยวผมจะไปเล่นเกมซุนหัวคงอ่ะคุณผู้ชม เดี๋ยวผมจะทำคลิปมาให้ชมกันนะ วันนี้ก็เอาอาแปะก่อน บวกเท่าไหร่ 48 คือไม่มาครับผม คิวเข้า3ช่องเองเหรอ มาดิคุณต่อเนื่องอยู่ เนี่ยเวลาผมกดเล่นเนี่ยคือแบบเฮ้ยเอ้ย ได้น้อยมากซื้อแม่งเลย ไม่เข้าให้มันรู้ไปอ่ะ คือถ้าซื้อแล้วมันไม่เข้า free spin นะ คือมันโกงอ่ะ ผมบอกเลย แต่นี้ไม่โกงนะครับ ซื้อก็คือซื้อ คือได้แน่นอนอ่ะ free spin เอาเดมาลุ้นคูณกันต่อมา ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดแชร์กดไลค์ด้วยนะ เล่น free spin ไม่ได้เล่นพนันนะคุณผู้ชม อย่างที่บอกครับ เกมนี้เล่นเพื่อความบันเทิงนะคุณผู้ชมนะ แต่ถ้าอดใจไม่ได้ก็เติมซะ คูณ14ครับผม ตัวหมุนมาแค่8ไม่เข้าครับ มาดิ โอเคได้อยู่เค 3ช่อง เอา4ช่องมา เขาบอกได้รางวัลก้อนโตได้แค่นี้เหรอ ทำไมไม่ให้รางวัลสักหมื่นอ่ะ มา168มาอีกดิ ประทัด เอ้ย scatter scatter เข้าไหม ไม่เข้า เอา อย่างน้อยก็5ช่องอ่ะ คุณผู้ชมมา มีลุ้นกันต่อ มีลุ้น มีลุ้น ลุ้นไหม ลุ้น scatter ไม่มาครับ ไม่เป็นไรคุณผู้ชม ผมยังเหลืออีก4 free spin นะ รอบนี้ผมคูณ10ปี เอ้ย ไม่ใช่ดิ คูณ14 โทษที ประทัด3ช่องแรกเลย 2,800 คุณผู้ชมมาดิ เล่นยังไงก็แตกวันนี้ ได้เท่าไหร่ มา 5,300 บวกมาเท่าไหร่เนี่ย มาคุณต่อเนื่องอะ มันหยุดไม่ได้แล้วอะ เอาในสุดท้ายก็หยุดจนได้ บวกมา 11,000 นะคุณผู้ชม นี่แค่4 free spin แรกนะ เนี่ย 4 free spin หลังมาลุ้นกันอีกมา ไม่เข้า เอ้ย เข้าว่ะ 2,600 มาอีก 3 ช่องแรก 1,500 มาลุ้นตัวอีก ดาวได้รางวัลใหญ่ แต่ไม่ปังครับ ได้แค่ 5,000 เมการางวัลครับผม ยังไม่ใหญ่มาก ลายทำไมเป็นอย่างนี้เนี่ย แทนที่จะเข้า เอา ได้อยู่ Y มา เฮ้ย A 4ช่อง เอ้ย 3ช่องนี่ โทษทีผมตาลาย free spin สุดท้ายมาลุ้นกันแปะนอนเข้าหน่อย เอ้ย เน็ต ping เกิน ขอโทษด้วยนะคุณผู้ชม เดี๋ยวเนี่ย กำไรวันนี้จะเอาไปจ่ายค่าเน็ตแน่นอน เงินรางวัลได้เท่าไหร่ 10,000 บาท 24,000 ฮ่าฮ่าฮ่า คือ พอดีไหมคุณผู้ชม ผมควรจะไปต่อหรือว่าจะพอแค่นี้ดีอะ ถ้าคุณผู้ชมเป็นผมคุณจะเล่นต่อไหม คือบวกมาเยอะมาก อ่ะ ไปลุ้นต่อกันดีกว่า รู้สึกว่าเกือบแสนแล้วคุณผู้ชมตอนนี้อยู่ที่ 98,700 เอาอีกให้มันถึงแสนดีไหม เอาก็เอา ผมรู้สึกไม่มั่นใจแล้วรอบนี้จะบวกเยอะเท่าไหร่ บวกสักเท่าไหร่ เอาเข้า3ช่องแรก ทำไมไม่เข้าอีกวะทำไมต้องเข้าช่องสุดท้าย ไปลุ้นกันเลยนะครับคุณผู้ชม มันลุ้นกันต่อเลย เล่นพนัน ผมว่าเกลือไหม ไม่เกลือ คูณ10อีกนิดเดียว เกือบเกมโอเวอร์คุณผู้ชม ช่วงนี้ผมจะลังเลมากเลย เฮ้ย ได้เท่าไหร่ ยังได้อยู่ ยังได้อยู่ ลุ้นกันต่อไปคุณผู้ชม ได้ไหม 16 อ่ะ เริ่มกันเลยมา การหมุนฟรี 8 ตัวคูณ 16 นะคุณผู้ชมนะ ผมบอกแล้วเกมสุดท้ายละ อ่ะ ซื้อฟีเจอร์เนี่ย คือ จริงๆผมก็มีตั้งแต่ทุน 2,000 อ่ะ ปั่นจนมาถึง 18,000 ก็เลยมาแบบลองซื้อฟีเจอร์เล่นดู เหมือนรอบนี้จะไม่เข้าเลย 4 รอบคือทิ้งไปเฉยๆอ่ะ เหลือ 2 อ่ะ จะมาเข้าแค่นี้เองเหรอ บวกอีกไหม ไม่บวกคุณผู้ชม ไม่มา มาว่ะ 384 คูณอีกดิ คูณอีกหน่อย ไม่คูณ นี่สุดท้ายแล้ว นี่ free spin สุดท้ายแล้ว ผมว่าไม่สุดท้ายหรอก ผมขาดทุน เอาอีกดีกว่า คุณผู้ชมผมขาดทุนตั้ง 4,000 อ่ะ เกินไปแล้ว หาขั้ว สุดท้ายจริงๆคุณผู้ชมสุดท้ายแล้วอ่ะ ผมอยากให้มันบวกถึงแสนอ่ะ ถ้าไม่ได้รอบนี้ก็หยุดนะครับ I'm stick on my word ทำไมต้องเขียนว่าเล่นพนันด้วยเนี่ย ทำไมไม่บอกว่าลุ้นตัวคูณ ผมไม่ได้เล่นพนัน เอาดิ ไป ได้ไหม เอาดิ เกลือ ไอ้เหี้ย ซื้ออีก ช่วงนี้ทุนหนามากคุณผู้ชม ไม่ได้ คือโกงกันเกินอ่ะ โกงกันเกินไปแล้วอ่ะ มันง่ายเกินไปนะคุณผู้ชมนะ ที่จะมาโกงกันอย่างเงี้ย อย่ามาหมุนกันต่อมา เอาได้อยู่ เป็น ตัวคูณ เอาได้อีกอ่ะ สุดท้ายจริงๆ เดี๋ยวกำไรผมจะหายครับผม ผ่านไปแล้ว2 free spin นะ 5 free spin มาแล้วอ่ะตอนนี้ 4 free spin มาแล้วอ่ะตอนนี้ เอาดิ K มาบวกมา 1,000 กว่า ไม่คูณต่อ หยุดลงแค่นี้เหรอ มาอีกได้ไหม เอา Q มา มาดิ ต่อเนื่องเลย มาอีก A ดิ A เดอร์ครับ ไม่มาอีกครับ ขอทุนคืนเถอะครับ โอเค อย่างน้อยก็คูณอ่ะ 1,800 มาแล้ว มาอีกครับ 3 ช่องแรกครับ 10 ไม่มาอีกอ่ะ มา อีก1 free spin ได้ไหม ไม่ได้ free spin สุดท้าย แปะยิ้มเข้าคุณผู้ชม ได้เท่าไหร่ 12,000 เอา หลังจากที่ผมเสียไป2รอบเมื่อกี้นะ ผมได้คืน คือดีมากคุณผู้ชม ตอนนี้สรุป ก็คือผมบวกเท่าไหร่ บวกเท่าไหร่ มารวมยอดให้ดูหน่อยดิอาแปะ 16,000 นะครับผม ยังไงก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์นะครับ ถ้าชื่นชมคลิปนี้แล้ว ผมบวกมา เกือบ 80,000 นะครับคุณผู้ชม ถ้าไม่ปัดเศษก็ บวกมา 80,000 เลย ยังไงก็ฝากกดแชร์กดไลค์ด้วยนะครับผู้ชม คือมีโอกาสจะมาทำคลิปให้ชมแน่นอน คือวันนี้ก็อิ่มแล้วครับ รู้สึกจะเปรมมากเลย อย่าลืมนะครับผมฝากติดตามด้วยนะ กดแชร์กดไลค์ด้วยครับผม ไว้เจอกันใหม่ครับคุณผู้ชม สวัสดี